เพิ่มรูปหลายๆร้อยรูปยังไงในคลิกเดียว สวัสดีค่ะ แล้วเราก็กลับมาพบกับช่อง Apoo channel สำหรับวันนี้มาพบกันในช่วงทริคไม่ลับฉบับปิ๊กบอกค่ะ สำหรับทริคดีๆในวันนี้นะคะ ที่จะมาพาเด็กๆเรียนรู้ไปด้วยกัน นั่นก็คือ เพิ่มรูปหลายร้อยหลายสิบรูปยังไงในคลิกเดียวด้วย Canva ไปดูกันเลย ก่อนอื่นก็ต้องบอกอย่างนี้นะคะ ปกติเวลาที่เราทำงานอะไรที่เกี่ยวกับ Canva เนี่ย ถ้าเราอยากได้รูปรูปนั้น เพิ่มมาอีก 1 รูป 2 รูปหรือ 3 รูป เราก็จะใช้วิธีในการ Copy ทีละคำสั่ง พอได้รูปที่ 2 แล้ว เราก็ Copy อีกคำสั่ง เราก็ Copy อีกครั้งหนึ่งเพื่อให้ได้รูปที่ 3 แต่ถ้าสมมติว่าเราอยากได้เป็น 50 รูปหรือ100 รูป หรือจำนวนเยอะๆยิ่งกว่านั้น เราจะทำยังไง เราจะมานั่งกดทีละ 50 ครั้งทีละ100 ครั้งมันก็ไม่ได้ใช่ไหมคะวันนี้เราเลยจะพาไปดูทริคง่ายๆ ในการใช้กับ Canva กันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็ต้องเข้าไปโปรแกรมของ Canva สำหรับใครนะคะใช้ใน iPad ใช้ในคอมได้หมดเลยค่ะ พอเราเข้ามาแล้วนะคะ เราก็จะเห็นหน้าตาของเจ้าตัว Canva สิ่งแรกที่ปิ๊กจะทำเลยนั่นก็คือการไปเลือกกระดาษค่ะ โดยหัวข้อของวันนี้นะคะ เป็นการ Copy รูปในจำนวนที่มันเยอะ ฉะนั้นปิ๊กก็จะใช้กระดาษที่เป็นแนวเหมือน A4 ค่ะ พอได้เจ้าตัวกระดาษมาแล้วนะคะ เราก็ไปคลิกตรงอัปโหลดเพื่อที่เราจะหารูปภาพที่มีอยู่ในเครื่อง โดยปิ๊กจะเลือกตัวอย่างเป็นรูปนี้นะคะและนี่ที่ปิ๊กทำให้ดูก็คือที่ได้พูดไปข้างต้นนี้นะคะว่าถ้าเราต้องการได้จำนวนภาพเพิ่มขึ้น ส่วนใหญ่แล้วเราก็จะใช้คำสั่งก็คือทำสำเนาทีละครั้งทีละครั้งตามจำนวนภาพที่เราต้องการ แต่เรามีทริคที่ดีกว่านั้น ให้ทุกคนนะคะไปที่คำว่าแอป แล้วพิมพ์ค้นหาชื่อแอปว่า Replication ค่ะพอเราพิมพ์นะคะ มันก็จะขึ้นชื่อแอปให้เรา เราก็คลิกเข้าไปได้เลยค่ะ จากนั้นเราจะเห็นหน้าต่างที่เขาขึ้นมาให้เราเยอะแยะมากมายไปหมดเลยนะคะ แล้วก็จะมีตัวอย่างรูปให้เราดูด้วย จะเห็นได้ว่าหน้าต่างตรงนี้นะคะ เขาก็จะมีหลายคำสั่งนะคะ ให้เราสามารถใช้ลูกเล่นได้ในการวางรูปภาพหลาย ๆ แบบอันถัดมานะคะก็คือการเพิ่มจำนวนของรูปที่มีอยู่ โดยเราสามารถทำได้ 2 วิธีก็คือ 1. พิมพ์จำนวนรูปภาพที่เราอยากได้ลงไปเลย หรือ 2. เลื่อนเจ้าปุ่มสามารถทำได้ทั้ง2แบบเลยค่ะ ก็จะเห็นว่าเขาก็จะมีคำสั่งอื่นๆให้เราเลือกเยอะแยะมากมาย แต่ถ้าเราไม่ต้องการคำสั่งอะไรแล้ว เราก็สามารถกดคลิกที่ปุ่มด้านล่างสุดได้เลยค่ะ เราก็จะเห็นว่ารูปตามจำนวนที่เราเลือกไว้นะคะ เขาก็จะขึ้นมาแบบสำเร็จยกแผงเลยอันนี้ปิ๊กทดลองทำให้ดูเป็นจำนวน 8 รูปนะคะ แต่สำหรับใครเนี่ยอยากทำให้มีจำนวนที่มากกว่านี้เราก็สามารถทำได้เลย เลือกได้ตามที่เราต้องการเลยค่ะ เพียงแค่นี้นะคะ ไม่ว่าเราจะต้องการจำนวนรูปมากแค่ไหนหรือน้อยแค่ไหน เราก็ไม่ต้องมานั่งกดคลิกทีละคำสั่งทีละคำสั่งในการ Copy ทำสำเนาแล้ว แต่เพียงแค่เราเลื่อนแค่ปลื้ดเดียวก็สามารถได้ตามจำนวนที่เราต้องการนั่นเองสำหรับทริคดีๆวันนี้นะคะ ก็จบลงแล้ว ใครที่ชอบก็สามารถเซฟคลิปเก็บไว้ได้เลยนะคะ เพราะจะสามารถกลับมาดูย้อนหลังได้ และอย่าลืมฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วกลับมาพบกันใหม่ใน EP หน้านะคะ มาดูกันว่า EP ต่อไปเราจะมีทริคดีๆ อะไรมาบอกกันสำหรับวันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย